สวัสดีค่ะ วันนี้สาวหน้ามนนะคะ มารายงานตัวนะคะ มารายงานตัวพร้อมกับ พามารับชมเหรียญสะสมเหรียญเก่าๆนะคะ เหรียญนี้ก็ มาจากพิพิธภัณฑ์นะคะ บ้านคูกังนะคะ เป็นศูนย์รวม แหล่งของเก่า ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยองเลยก็ว่าได้นะคะ อันนี้ก็มีเหรียญหลากหลายพศ มีเหรียญหลากหลาย รูปแบบกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาท เหรียญ50 สตางค์ เหรียญ25 สตางค์ เหรียญ5 เหรียญ10 นะคะ มีทั้งพร้อมธนบัตรด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้ไป ถ่ายทำนะคะ ไปเก็บภาพเก็บวิดีโอมาฝากพี่ๆทุกๆท่านได้รับชมกันนะคะ แล้วก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะ สาวหน้ามนไม่ได้เป็นนักสะสมโดยตรงนะคะ แค่ได้ไปเก็บภาพเก็บวิดีโอมาฝากนะคะ เพราะว่าบางทีเก็บไว้เก็บวิดีโอนี้ไว้นะคะ ไว้ลงให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รับชมกันต่อไปนะคะ เพราะว่าเหรียญพวกนี้นะคะ ก็สมัยนี้ก็จะหายากมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าปีพศนะคะ ปีพศ คุณครูที่บ้านครูกังเนี่ยค่ะ ท่านก็เก็บสะสมมาตั้งแต่โบราณโบราณนี่นะคะ ก็จะเป็นเหรียญเก่าเหรียญเก่าเลยล่ะค่ะ ที่เก็บมานานแสนนานกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ฝากพี่ๆรับชมไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะบอกว่าไม่ได้รับซื้อไม่ได้รับขายนะคะ ไม่ได้รับซื้อไม่ได้รับขายนะคะ ย้ำอีกรอบนะคะ ไม่ได้รับซื้อไม่ได้รับขายแต่ประการใดนะคะ รุ่นนี้ก็จะมีธนบัตรด้วยนะคะ มีทั้งธนบัตร50 5 บาท 10 บาทนะคะ มีเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งสำคัญของ สิ่งเก่าๆนะคะ มันก็จะมีคุณค่าทางจิตใจของเรานะคะ เพราะว่า บางทีนะคะ รุ่นลูกรุ่นหลานที่เขาเกิดขึ้นมาเขาก็ยังไม่รู้นะคะว่า เอ๊ะเหรียญ5 บาทเป็นยังเอ้ยเหรียญ1 บาทเป็นยังไงนะคะ เหรียญ ธนบัตร5 บาทเป็นยังไง ธนบัตร10 บาทเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะสาวหน้ามนก็ได้เก็บภาพเก็บวิดีโอนะคะ มาฝากเผื่อรุ่นลูกรุ่นหลานได้เข้ามาเปิดเข้ามารับชมในปีต่อๆไปนะคะ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ อยู่อำเภอแกลงนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนนะคะ แวะผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวมารับชมได้นะคะ ต้องให้เครดิตหน่อยนะคะ เพราะว่ามีของสะสมที่ บ้านพิพิธภัณฑ์บ้านคูกังเนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถโบราณนะคะ มีทั้งธนบัตรเก่า มีทั้งตะเกียงเก่า รถเข็นเก่า เครื่องครัว เครื่องดนตรีต่างๆนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็คุณครูเขาก็ได้เก็บสะสมมานานมากเลยนะคะ นานมากกว่า น่าจะประมาณราวๆประมาณ 40 ปีได้นะคะ ที่คุณครูเขาเก็บสะสมมานะคะ นี่นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอสำหรับเกี่ยวกับเหรียญนะคะ เกี่ยวกับเหรียญแล้วก็ธนบัตรนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่หน้ามนไปเก็บมานะคะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นธนบัตรนะคะ เป็นธนบัตรที่ระลึกนะคะ ธนบัตรเก่านะคะ มี 50 บาท 100 บาทนะคะ แล้วก็ มีทั้งธนบัตร 10 บาทด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นธนบัตรที่ระลึกนะคะ 70 บาทนะคะ นี่นะคะ ธนบัตร 100 บาทนะคะ ที่หายากกันเลยทีเดียวนะคะ ธนบัตร 50 บาทนะคะ ไม่ทราบว่าพี่ๆท่านไหนทันกันบ้างคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนถูกใจวิดีโอนี้คลิปนี้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหน้ามนนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ทุกการรับชมนะคะ ยังไงฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกริ๊งๆไว้ด้วยนะคะ ว่าวิดีโอหน้าคลิปหน้าจะพาไปเที่ยว หรือว่าจะพาเก็บภาพเก็บวิดีโอสวยๆยังไงมาฝากที่ไหนกันนะคะ ก็กดติดตามไว้นะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ